สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ มีรถจะมานำเสนอนะคะ ห้าคันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ
ค่ะ คันแรกเป็น สี่สิบ เอส พี ปี หกสาม กับ หกสี่ นะคะ เป็นรถตักนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถก่อนนะคะ
ตัวนี้เป็นรถตักนะครับ สี่สิบ เอส พี เป็นตัวคิดนะครับ มีระบบสั่งการครับ เป็นชุดปุ้งกี่นะครับ พร้อมเวทถ่วงหลังนะครับ ยางสวยๆเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้
ตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ สามารถมารับมาลองขับได้นะครับ อันนี้ส่งฟรี สองร้อย กิโลนะครับ สวยๆเดิมๆเลย มีพื้นที่ให้ทดสอบนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาใสนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ปี หกสาม เกือบ หกสี่ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าชั่วโมง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองนะครับ
คันที่สองนะคะ คันที่สองตัวนี้จะเป็น สี่สิบ เอส พี ปี หกห้า เกือบ หกหก นะคะ ตัวนี้ หกร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ นี้จะมีใบดันผ่านพวนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถสวยๆเดิมๆเลยครับ มีใบดันหน้า มีผ่านพวนนะครับ เครื่องเกียร์ยางครับ ดีทุกจุด รถสวยๆคัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ที่ร้านมีสถานที่ทดสอบนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆ คันนี้มีเวทล้อด้วยนะครับเวทล้อหลัง เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับ สวยๆเดิมๆเลย เนี่ยครับ มีสถานที่ทดสอบนะครับอ่า เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งครับ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถปี หก
หก
ห้า เกือบหกหก
ห้าเกือบหกหกค่ะ
นะครับ จดทะเบียน หกห้า เกือบ หกหก
ค่ะ ตัวนี้ หกร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ
หกร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงครับ พร้อมส่งฟรีครับ สองร้อย กิโล สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ต่อไปเป็นคันที่สามนะครับ
คันที่สามนะคะ ตัวนี้ สี่สิบ เอส พี ปี หกหก นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ชั่วโมงค่ะ มีใบดันบวกผ่านพวนนะคะ ตัวนี้
ตัวนี้ก็มีใบด้านหน้ากับผานพวนเหมือนกันครับ รถคันนี้ปี หกหก นะครับ ห้าร้อยแปดสิบชั่วโมงครับคันนี้ สวยๆเดิมๆยางดีสีเส้นครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ
คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
อันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน เท่ากันครับ รถสภาพใกล้เคียงกันหมดครับ สวยๆเดิมๆ ชั่วโมงน้อยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้คันที่สามนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตามเบอร์โทร ต่อไปเป็นคันที่สี่ครับ
ค่ะ คันที่สี่นะคะ ตัวนี้ สี่สิบ เอส พี ปี หกหก ค่ะ ตัวนี้ ห้าร้อยห้า ชั่วโมงนะคะ เป็นใบด้านหน้าบกผานบุกเบิกนะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
คันนี้ปี หกหกนะครับ
ปีหกหกค่ะ
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ อันนี้แพงขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาท มีใบด้านหน้ากับผ่านบุกเบิกนะครับ นี่รถสวยๆเลยครับ ห้าร้อยกว่าชั่วโมง
ห้าร้อยห้า ชั่วโมงค่ะ
ห้าร้อยห้า ชั่วโมงนะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับ รถสวยทุกคันครับ ขัดมาอย่างดี รถทุกคันไม่เคยแกะนะครับ เปลี่ยนซีลล้อซีลอะไรก็ยังไม่เคยครับ คัดมาสวยๆเลยครับ ต่อไปครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ สี่สิบ เอส พีปีหกห้านะคะ
ต่อไปเป็นคันที่ห้านะครับ
คันที่ห้าค่ะ ปี หกห้า ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใบดันหน้าบอกผันบุกเบิกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อันนี้ปีหกห้านะครับ สามเก้าห้าครับ อันนี้ส่งฟรี สองร้อย กิโลเช่นกันครับ รถทุกคันส่งฟรี สองร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็ใบด้านหน้ากับผ่านบุกเบิกครับ สวยๆเช่นเดียวกันเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องเกียร์สวยๆเดิมๆครับ ทุกจุด คันนี้มีเวทล้อหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นผ่านบุกเบิก ปรับ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบขับให้ดูสักหนึ่งคันก็ได้นะครับ คันไหนก็ได้ คันนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ ง่ายๆขยับง่ายๆนะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ รถดีทุกคันครับ เครื่องเกียร์ดีทุกคัน โทรมาสอบถามอยากฟังคันไหนก็เดี๋ยวแจ้งได้ ลองยกด้านหน้า ลองดูไฮดรอลิกครับ
ข้างหลัง
ยกเดี๋ยวยกขึ้นลองวิ่งให้ดูครับสักหนึ่งรอบ
ค่ะ
รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ เกียร์ไม่ดัง ไฮดรอลิกดี
มันใส่เกียร์ยังไง <laughs> ไม่ได้ขับนะ นะคะ เห็นปะ กระต่าย
โอเค
โอเค
ลองดูครับ รถไถขับง่ายนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ ถ้าทุกท่าน มาดูรถก็จะได้ทดสอบขับแบบนี้นะครับ มีสถานที่ทดลองครับกว้างขวางไม่ต้องห่วงเลย มาที่นี่ต้องได้ลองขับ
ใช่ไหม
ครับผม เนี่ยครับ รถไถขับง่ายครับ ใครก็ขับได้
ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม ห้า หก หก ห้า สี่ นะคะ หรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ แปด สอง หก หนึ่ง หก ห้า สี่ นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติม ขอดูวิดีโอการใช้งานต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอสีคิ้วโคราชนะคะ ก็ทางร้านจะมีบริการส่งฟรี สองร้อย โลค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่รับชม
ค่ะ
ถ้ายังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ